แม่ขี้อยู่เนี่ยมาทำไมเนี่ย ลุกขึ้นมา มากินขี้เหรอ ไอ้ดีมากินขี้เหรอ ฮะ หนูดีจะมากินขี้เหรอ จ้า มากินขี้จ้า จ้า ดีมากินขี้จ้า หนูดีมากินขี้จ้า หัวล่ะ นักขี้อ่ะนักหัวล่ะ จ้าน่ะล่ะ จ้า จ้า <laughs> เออไล่หลังถอยหลังย้อนห้องน้ำของน้องเสียชาอยู่จ้า จ้า จ้า อืมนอกหัวเปลอ่ะ ล่ะก็เราห้องน้ำก็เรานอกหัวเปลอ่ะ ล่ะก็อย่า <laughs> ไปไหน ไปไหน
อันนี้คืออะไร
หนูดิพี่ไปโอ้ พี่ไปแล้ว ดี พี่ ดี